สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษครับเกี่ยวกับความรู้ทางโหราศาสตร์เรื่อง คาดนะครับคาดที่แปลว่านะคาดที่คอระฆังสระอาเต่าเต่านะ เคยได้ยินคำว่าดวงถึงคาดไหม นั่นแหละนะ แต่อย่าเพิ่งตกใจมันเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามรวมทั้งใส่กระดิ่งด้วยนะครับและ คลิปนี้ครับผู้สนับสนุนหลักทางรายการครับ เครื่องดื่มตราสิงห์คำรามเครื่องดื่มสมุนไพร8ชนิดครับหาซื้อง่ายตามร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์สโตร์ร้านค้าปั๊มน้ำมันตู้แช่ทั่วไปนะครับเครื่องดื่มสิงห์คำรามนะครับ สิงห์คำรามคำรามสู้ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วย คาดนี้ คลิปแรกทำไปแล้วนะคาดอัมพุนะครับก็คือพวกราศีสัตว์น้ำนะ กรกฎ มังกรมีน3ราศีนะสัตว์น้ำแต่คราวนี้ มหามิตรครับ5ราศีนะครับเขาเรียกว่าคาดนระโสโร นระคืออะไรนระแปลว่าคน นระราศีคืออะไร สัญลักษณ์ราศีที่เป็นมนุษย์ไง มิถุน คนคู่ กัน หญิงสาว ตุลคนถือคันช่าง ธนูคนโก่งธนูและกุมคนแบกหม้อน้ำ5ลัคนาราศีนี้นะครับ ดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์เนี่ยมันก็ดีสำหรับบางคนแล้วก็ไม่ดีสำหรับบางคน นะครับ ถ้าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเสาร์ที่อยู่ที่ธนูเนี่ยดีเสาร์อยู่ที่ตุลดีเสาร์อยู่ที่กุมดีนะครับ อันนี้คือปกติทั่วไปนะคือดวงเกิดของท่านอยู่แบบนี้โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้เพียงแต่ว่าคาดนระโสโลเนี่ย เขาเรียกว่าเมื่อใดก็ตามที่อายุ ถึงครบรอบที่ดาวเสาร์เป็นกาลกินี กาลกินีจรนะ ไม่ นับคนเกิดวันพฤหัสนะคนเกิดวันพฤหัสมีเสามีดาวเสาร์เป็นกาลกินี ในดวงเดิมตั้งแต่เกิดซึ่งอันนั้นไม่เกี่ยวกับหัวข้อนี้นะครับอย่าเพิ่งปนกันอย่าเพิ่งตกใจ เวลาเรานับนะครับนับปีน่ะก็คือ ปีไหนที่ดาวเสาร์ โคจรมาทับลัคนา แล้ว ปีนั้นดาวเสาร์เป็นกาลกินีจร ปีนั้นท่านจะได้คาดนระโสโร ซึ่งต้องระวัง ยกตัวอย่าง ลัคนาราศีธนูเนี่ย เดี๋ยววันที่12กรกฎาคมเนี่ย ดาวเสาร์จะโคจรย้อนกลับมาหรือว่าพักองศามาทับลัคนา นะครับมาทับลัคนา พอมาทับลัคนาปั๊บ การจะดูว่าเป็นคาดนระโสโรหรือไม่โสโรคือเสาอะนะ ดวงดาวเสาร์จะมาเป็นดาวคาดหรือไม่เนี่ยดูยังไง เราก็ตั้งวันเกิดของเรานะครับอันเนี้ยไม่สามารถที่จะไปบอก ทีละคนได้ นะใครเกิดวันไหน ลัคนาราศีไหนต้อง ดูคลิปนี้แล้วก็เอาไป ศึกษาเองนะนับเองนะ สมมุตินะชาวลัคนาราศีธนูเกิดวันเสาร์ เวลานับยังไง นับ1อายุ1เนี่ย คือโหรเราอ่ะจะนับอายุล่วงหน้าเขาเรียกว่าอายุโหรนะหลายคนว่าเกิดปุ๊บจะนับ1ปีได้ยังไง คือเกิดปุ๊บเนี่ยเรานับ1แล้ว นะคือเรานับอายุโหรหรืออายุย่างถูกไหมเกิดมาปุ๊บมันก็ต้องย่าง1ขวบงั้นนับ1ที่วันเกิดสมมุตินะว่าเกิดวันเสาร์1 2 3 4 5นะครับทีนี้พอมาถึง ภูมิอาทิตย์เนี่ย เอาหลักการทั่วไปนะครับวิธีการนับทักษะเนี่ยแต่ละสำนักไม่เหมือนกันเอานับทั่วไปเนี่ยเขาจะนับลงตากลางคือ1เนี่ยอาทิตย์เนี่ยแต่ยังไม่ไปดาวจันทร์ พอ1ปั๊บจะกลับลงตากลาง โดยใช้ดาวพฤหัสเนี่ยแทน โดยใช้ดาวพฤหัสแทน เมื่อดาวพฤหัสแทนเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยเป็นกาลกินีไปด้วยในปีนั้นนะครับ สมมตินับใหม่นะเอาเข้าใจนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยอายุ10ขวบนะก็จะวนกลับมาที่วันเกิดอีกรอบ พออายุ11เนี่ยนี่พฤหัส ภูมิเสวยพฤหัสดาวเสาร์จะเป็นกาลกินีทันที ดาวเสาร์จะเป็นกาลกินีทันทียามเมื่อ อายุมาถึง ภูมิพฤหัส นะครับ ไม่สับสนนะนับไปทีละ1นะ1 2 3 4 5พอถึงอาทิตย์ปุ๊บลงตากลางนะใช้ดาวพฤหัสแทน หรือก็คือลงพฤหัสเลยก็ได้จะได้เข้าใจง่ายๆนะเนี่ยพูดง่ายว่าคนเกิดวันเสาร์เนี่ยพออายุ 5 ขวบปุ๊บเนี่ย1 2 3 4 5 6พออายุย่าง6 ขวบเนี่ย ดาวเสาร์เป็นกาลกินีแล้ว1รอบ พออายุ11ขวบดาวเสาร์ก็เป็นกาลกินีอีกหนึ่งรอบเข้าใจไหม เนี่ย ก็นับไปเรื่อยๆนับไปเรื่อยๆพอถึงภูมิอาทิตย์ก็ตกใหม่ตกมาที่5ใหม่แล้วก็นับไปนะครับนับที่วันเกิดสมมติเกิดวันอังคารก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13พออายุย่าง13เนี่ยดาวเสาร์ก็เป็นกาลกินี2ช้อยนะครับ2ฟังก์ชันนะคือ1ปีนั้นดาวเสาร์ต้องเป็นกาลกินีเป็นกาลกินีตอนไหนก็หลังวันเกิด สมมุติ คุณเกิดวันที่10พฤศจิกา พอ10พฤศจิกาปีถัดไปนั่นแหละก็คือนับต้นปีก็คือนับเริ่มที่วันเกิดนะวันเกิดของท่านเลย นะเนี่ยสมมติเกิด10พฤศจิกาเกิดวันอังคารที่10พฤศจิกา ใช่ไหม สมมุตินะ ก็นับไป1เนี่ยพอ10พฤศจิกา64เนี่ยก็ตกตรงนี้ละ1 2 3นับไปเรื่อยๆนะครับนับไปเรื่อยๆอีกฟังก์ชันหนึ่งก็อย่างที่บอกดาวเสาร์ต้องโคจรมาทับลัคน์ด้วย ซึ่งดาวเสาร์เนี่ยโคจรแต่ละราศีเนี่ย2 ปีครึ่งต่อ1ราศี จะวนกลับมารอบหนึ่งเนี่ย30 ปีต่อ1รอบนะโอกาสเกิดมันน้อยนะครับโอกาสเกิดมันน้อย โอกาสเกิดมันน้อยแต่ก็ มันก็มีบ้างนะครับ มันก็มีบ้างอ่ะ ทีนี้เวลานับมันนับลัดเดี๋ยวจะสอนนับลัดให้ อ่ะทีนี้เอาวันเสาร์ง่ายๆนะวันเสาร์ใช่ไหม1เกิดวันไหนนับวันนั้นที่1นะ1 2 3 4เงี้ยนับไปเรื่อยๆเงี้ยวิธีนับลัดคืออะไรจำได้ไหมว่าเนี่ยอันเนี้ย10ย้อนกลับมาเนี่ยนับไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะลงตัวที่ดาวเสาร์เนี่ย10ถูกไหม10 20 30เนี่ยสมมติอายุ30ก็เนี่ยต้องตั้งที่30ใช่ไหม31 31 32 33 34ไปเรื่อยๆคือนับลัดถ้า40ก็นับนี่40ใช่ไหม1 2 3 4 40 41 42ไอ้41 42ก่อนมาตรงนี้ก่อนอย่าลืมนะ4 42 43เงี้ยนับไป นับคนเกิดวันเสาร์ก็ได้อะนะเสาร์นี่1ใช่ไหม10สมมติเสาร์อายุประมาณ30กว่านะ10 20 30นะ31 32 33 34 35 36 สมมติใครอายุ36เกิดวันเสาร์ราศีธนู ก็ยังไม่โดนนะเพราะเนี่ยอังคารเป็นกาลกินี เพราะว่าปีนี้เสวยดาวพุธถ้าอายุ36จะโดนตอนไหนก็อายุ38เนี่ย36 37 38พอ38ปุ๊บนี่ดาวเสาร์เป็นกาลกินีแต่ ดาวเสาร์เป็นกาลกินี ก็ไม่อยู่แล้ว ไม่แปลกคือพูดง่ายๆมันต้องแจ็คพอตใช่ไหมคนที่จะโดนเนี่ยต้องแจ็คพอตแล้ว คนก็สงสัยว่าโดนแล้วมันจะเป็นยังไงอาจารย์ เสาร์เนี่ยคือดาวแห่งความโทษทุกข์ ทรมาน อึดอัด นะ ประสบปัญหานะคือถ้าเกิดว่าเป็นราศีอัมพุเนี่ยอังคารเนี่ยจะให้คุณใกล้จะให้โทษในเรื่องของอุบัติเหตุเลือดตกยางออก บาดเจ็บ เดี๋ยวเจ็บนู่นเจ็บนี่หกล้มหกแข้งตกบันได เล่นกีฬาเจ็บ ขับรถขับลาต้องระมัดระวังอันนั้นคืออังคารแต่เสาเนี่ยคือความทุกข์อึดอัดทรมานทำอะไรไม่ได้ไร้ทางออก นะครับ และเสาก็ปีหนึ่งอะครับ เข้าใจไหมอย่างอังคารเนี่ยเป็นดาวเล็กเวลาเป็นกาลกินีเนี่ย45วัน พอทับลักมันก็จะเป็นแบบเข้าใจไหมอุบัติเหตุแบบอาจจะรุนแรงหรือไม่รุนแรงอันนี้ก็ต้องแล้วแต่พื้นดวงแต่ละท่านแต่ดาวเสาร์เนี่ยเวลาทับปุ๊บแล้วเป็นกาลกินีนะ ต้องทับด้วยเป็นกาลกินีด้วยนะทับอย่างเดียวแล้วไม่เป็นกาลกินีเนี่ยไม่นับนะ อันนี้กลับดีด้วยซ้ำเพราะดาวเสาร์เป็นดาวการเงิน อย่างชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย12 กรกฎาคมถึง 5 ธันวาคม 2563 ดาวเสาร์ทับลัคนาถ้าดาวเสาร์นับวันเกิดแล้วไม่ได้ตกกาลกินีเนี่ย ดีครับคือการเงินน่ะดี แต่ถ้าตกกาลกินีนี่กลับตาลปัตรเลย นะครับ ก็ต้องระมัดระวังคือจะมีภาระมีความเหนื่อยยากมีความลำบาก อันนี้ว่ากันตามตำรา เราไม่ได้อยากจะพูดให้ท่านตกใจหรือกลัว นะครับแต่เนี้ยเตือนไว้นะ ดีก็บอกร้ายก็เตือน โอกาสเกิดมันยาก แต่ถ้ามันแจ็คพอตจริงๆนะเอาง่ายๆคนเกิดเนี่ยคือเราไม่สามารถจะไประบุให้ท่านได้เพราะว่าเนี่ยสอนวิธีการนับแล้วกันนะครับสอนวิธีการนับ แล้วท่านก็ลองไปนับดูเกิดวันไหน ก็เนี่ย อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสเสาร์ศุกร์ราหูราหูนี่คือพุธกลางคืน 18 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง 6 โมงเช้านะครับ พูดง่ายๆหลายท่านอาจจะเข้าใจผิด โดยเฉพาะผู้ที่เกิดหลังเที่ยงคืน ผู้ที่เกิดหลังเที่ยงคืนเนี่ย ทะเบียนราษฎร์หรือเวลาไปแจ้งเกิดเนี่ยหรือว่า ทางโรงพยาบาลเนี่ยเวลาเขา ลงเวลาให้เนี่ย เขาจะลงเป็นวันใหม่ เขาจะลงเป็นวันใหม่อย่างสมมุติวันนี้วันที่1มิถุนายนถูกไหม วันที่อัดคลิปเนี่ย1มิถุนายน ถ้าท่านไปเกิด ขณะที่อัดคลิปเนี่ยเวลา เนี่ยประมาณ16 นาฬิกา นะวันดีเวลาดีเลยนะวันที่1 16 นาฬิกานะ ถ้าสมมติคนไปเกิด ตี 3ของคืนวันนี้คืนวันที่1เช้าวันที่2ไปเกิดตี 3เนี่ยแน่นอน พยาบาล จะลงวันเวลาให้ท่านเป็นวันที่ วันอังคารที่2ท่านจะและท่านก็จะจำว่าเกิดวันอังคารถูกไหมซึ่งไม่ใช่ ในทางโหราศาสตร์ท่านเป็นคนเกิดวันจันทร์คือเราเอาวันที่กับวันจันทร์อังคารพุธเนี่ยไปนับรวมกัน มันเลยงงเข้าใจไหมมันเลยงง วันที่ก็คือวันที่ วันจันทร์อังคารพุธศุกร์เนี่ย โดยโบราณแล้วเขานับเช้าวันใหม่ เรามาเปลี่ยนแปลงตอนไหนมาเปลี่ยนแปลงตอนสงครามโลกตอนที่ เขาเรียกว่า เกิดการค้าขายการเดินเรือ ที่จะต้อง ควบเวลาให้ได้24ชั่วโมง เขาเรียกว่าเดินทางจากซีกโลกตะวันออกไปสู่ซีกโลกตะวันตกเนี่ย มันต้อง กำหนดให้ได้ภายใน24ชั่วโมงฉะนั้นเลยต้องแบ่ง เวลากันตอนเที่ยงคืน เพื่อให้เข้าใจตรงกัน เวลา ยกพลขึ้นบกทำสงครามเนี่ยจะได้เข้าใจตรงกันไม่ใช่คนละวันผิดวันงงเลยนะเห็นไหมว่าสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยตอนที่ญี่ปุ่นบุกโจมตีเนี่ย นะ ทั้งอเมริกาทั้งฮาวาย ทั้งประเทศแถบเอเชียทั้งหมดรวมทั้งประเทศไทยด้วย เขาโจมตีในเวลาเช้าตรู่ นะ พร้อมกันเลย ซึ่งมันคนละวันเข้าใจไหมซีกโลกทางฮาวายเนี่ย เช้าแล้ว นะของเราเนี่ยยังไม่เช้ายังตี 3ตี 4อยู่เลยมั้งตอนนั้น แต่เขาโจมตีที่ ฮาวายหรือเพิร์ลฮาร์เบอร์ แล้วพอเนี่ยแหละพอถัดมาอีก 3-4 ชั่วโมงไทยก็เช้าพอเช้าปุ๊บญี่ปุ่นขึ้นบกทันทีเห็นไหม แต่เขานัดเวลาเป็นเช้าเหมือนกันฉะนั้นเขาถึงกำหนดเวลากันอย่างนี้เป็นทางสากลแต่โดยหลักแล้วนะครับเรานับ เช้า รุ่งอรุณเป็นวันใหม่ เรานับรุ่งอรุณเป็นวันใหม่ งั้นใครที่เกิดวันไหนท่านไปเช็ค ดวงของท่านอีกรอบ ซึ่งไม่ได้ 6 โมงเช้าเสมอไปด้วย สำหรับผมนะ สำหรับผมใช้เนี่ย ผมใช้พระอาทิตย์ขึ้นจริง พระอาทิตย์อาจจะขึ้น 6 โมงครึ่งก็ได้คุณเกิด 6 โมง 10 นาที ก็ยังไม่พ้นวันใหม่เข้าใจไหมยังไม่เป็นวันอังคารยังเป็นวันคืนวันจันทร์อยู่แม้แต่ 6 โมง 10 นาทีแล้วถ้าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น ในกรณีที่ท่านเกิด ฤดูหนาว อันนี้เราต้องอิงความเป็นจริงนะครับเราอิงความเป็นจริง พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยเราเช็คได้กรมอุทกศาสตร์ทหารเรือสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยเขาจะมี record หมดอะวันนั้นวันที่ท่านเกิดเนี่ย พระอาทิตย์ขึ้นกี่โมงตกกี่โมง นะ แล้วเดี๋ยวต้องลบเวลาท้องถิ่นอะไรแต่ละสูตรแต่ละสำนักอีกโอ้งงมากนะครับคือถ้าจะเช็คจริงๆก็ต้องเช็คกับทางนักโหราศาสตร์หรืออาจารย์ทั้งหลายที่ก็ดูดวงแหละแล้วก็ ใช้สูตรไหนก็ วางใจท่านไหนก็ใช้ท่านนั้นแล้วก็เชื่อนะ <laughs> หมายถึงว่า คือบางคนดูกับหลายท่านแล้วก็จะงงไงว่า บางคนก็บอกว่าบางทีลัคนาก็ไม่เหมือนกันผูกออกมาไม่เหมือนกันวันก็ไม่เหมือนกันอะไรดวงออกมาไม่เหมือนกันนะก็อันนี้เป็นเรื่อง นานาจิตตังนะครับแต่ไม่มี เขาเรียกว่าวิชาไหนสำนักไหนดีร้ายกว่ากันมันไม่มีหรอกครับ ทุกวิชาดีหมดคือเป็นวิชาที่ทำให้ท่านได้รู้ล่วงหน้า แต่ไม่ได้รู้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ รู้จนมันเปลี่ยนแปลงอะไร เรารู้เพื่อแก้ไข นะครับไอ้ที่ร้ายให้กลับกลายเป็นดี เบาบางลงนะครับอย่างเช่นนะคลาดเนี่ยเห็นไหม เข้าใจนะทั้ง5ราศีเนี่ย คือตอนเนี้ยธนูเนี่ยมีโอกาส ที่สุดเพราะว่าอะไร เพราะว่าเดือนกรกฎาจะมาแล้ว และอยู่ถึงธันวา ทีนี้ก็ต้องไปนับละครับใครเกิดวันอะไรแล้ว เนี่ยกาลกินีหรือเปล่า นะครับกาลกินีหรือเปล่า ผมก็ไม่ใช่ ลัคนาเนี่ยนะผมนับสมมุติผม เนี่ยผมเกิดวันศุกร์ ปี <coughs> นี้อายุ เท่าไหร่ดี <laughs> สมมุติว่าปีนี้อายุ45นะครับอายุ45นับไป10 20 30 40 1 2 3 4 5พ้นแล้ว ไม่โดน เนี่ยสมมติอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดว่าใครโป๊ะเชะลงตรงนี้ปุ๊บตรงนี้เป็นกาลกินีทันที ก็ต้องเนี่ยนะครับคอยเช็คดูนะครับเช็คดูให้ดีนะครับ เนาะนับได้ไหม นะนับได้นะเดี๋ยว ไม่งั้นเดี๋ยวทำคลิปแบบละเอียดนับแบบทุกวันให้ดู อีกคลิปหนึ่งนะครับแต่เท่าที่ บอกให้นับนี่น่าจะนับได้แล้วเนาะแต่ถ้ายังไงเดี๋ยวทำคลิปเฉพาะนับ ให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับแค่เนี้ยอย่างที่ผ่านมาเนี่ยปีประมาณปี6 59 58 58 59 60เนี่ย ตุลโดนมาแล้วเนี่ยทับลักนะแล้วก็ ปี58นะตุลเนี่ยทับลักแล้วก็ นับดูดิปีนั้นท่านโดนไหมและชีวิตเป็นยังไง นะกันก็โดนมาก่อน นะกันโดน56ประมาณปี56 56 57เนี่ย แล้วก็ มิถุนนี่ผ่านไปนานแล้ว กุม ประมาณปี65นะครับประมาณปี2565เสาร์ก็จะมาเยือน ถ้าปีนั้น ไม่แจ็คพอตเสาร์ไปกาลกินีนี่ก็โอเคก็ผ่าน แต่ถ้า ไม่ผ่าน ก็หนัก หนักแบบไหนเสาร์อ่ะดาวเสาร์คือโทษทุกข์มันจะไม่หนักแบบ มันไม่ใช่อุบัติเหตุอะไรบาดเจ็บอะไรนะรุนแรงไม่ใช่นะแต่มันจะเครียดมันจะแบบ เหนื่อยมัวหมอง ทำอะไรแล้วมันท้อเป็นซึมเศร้าอ่ะ นะเสาร์อ่ะจะเป็นลักษณะนี้นะ วิธีแก้นะครับ <laughs> วิธีแก้อ่ะ ดาวเสาร์เนี่ยเราต้องแก้ดาวเสาร์ด้วย ความทุกข์ดาวเสาร์เป็นเจ้าแห่งความโทษทุกข์ ในทางเอาแบบรูปแบบเดิมๆก็คือเกี่ยวกับศาสนานะก็ การสร้าง ห้องสุขา หรือการสร้างอะไรทุกอย่างเพราะว่าดาวเสาร์เป็นสิ่งก่อสร้างเป็นอสังหาเป็นที่ดินซื้อที่ดินถวายวัด ตามกำลังนะตามกำลัง ซื้อที่ดินถวายวัดตามกำลัง สร้างห้องสุขาหรือถ้าไม่มี ปัจจัย ก็อาสาไปทำความสะอาด ห้องสุขาของวัดก็ได้ทำความสะอาดวัดก็ได้ นะ ถือไม้กวาดอันหนึ่งไม้ถูอันหนึ่งไปหาหลวงพ่อแล้วก็ ขออาสา หรือถ้ามีกำลังทรัพย์สร้างเลย นะห้องสุขา กับอีกอย่างที่จะแนะนำก็คือเกี่ยวกับคน ผู้ยากไร้เนี่ยดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความโทษทุกข์คนที่มีดาวเสาร์ แย่เนี่ยคือคนเนี่ยยากไร้ งั้นต้องไปแก้ตรงนั้นไปช่วยเหลือคนที่ยากไร้ ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นเต็มไปหมดเลยเห็นไหม ที่แจกข้าวอะไรต่างๆนานาเนี่ยอันนี้ถูกต้องเลยอันนี้คือแก้ดาวเสาร์เลยชัดเจนเลย นะครับคนลำบากเพื่อนร่วมชาติเนี่ยกำลังลำบาก เราอาจจะไม่เขาเรียกว่ามีเวลาหรือกำลังเราก็หาพันธมิตรที่เขากำลังทำอยู่แล้วเราอาจจะไปช่วยไปร่วมบุญ ไปอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ศรัทธาท่าน นะครับ คนป่วยความทุกข์เนี่ยคือความป่วยความป่วยความตกยากความจนเนี่ยคือดาวเสาร์ทั้งนั้น หมายถึงเสาเสียนะเสาดีมันก็อีกแบบหนึ่ง เสาดีก็ยิ่งใหญ่มั่นคงแต่ถ้าเสาเสียก็จะเป็นอย่างนี้ งั้นทำบุญกับคนป่วยคนยากจนคนยากไร้คนเจ็บ คนชรา มีให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยที่เรามีจิตศรัทธาที่จะทำนะครับ ซึ่งผมมาทำประจำ นะเพราะว่า เกิดลัคนาราศีมังกรนะแต่ดาวเสาร์เสีย ดาวเสาร์เสีย ก็เลยทำบุญแบบนี้เป็นประจำ คือถ้าใครนะครับ ใครที่ ทำบุญตามโอกาสของตัวเองตามวาระต่างๆก็โอเค หรือถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ อยากจะร่วมบุญ กับผม อันนี้ก็ยินดีคือ ผมมาทำประจำอยู่แล้วนะในทุกเดือนทุกสัปดาห์ตามโอกาส ถ้าท่านใดสนใจนะครับอ่ะคิดว่าคลิปนี้มาเตือนสติท่านให้แก้ไขหรืออะไร จะร่วมบุญทำตามศรัทธากับผมก็ได้นะครับเพราะผมจะทำเกี่ยวกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นประจำนี่ไม่ใช่การเรียอะไรนะครับอันนี้ชวนทำบุญปกตินะครับ ไม่ใช่เป็นการไม่ใช่ รับค่าครูอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวท่านจะเข้าใจผิดนะก็คือผมมาทำบุญเป็นประจำแล้วก็วาระโอกาสต่างๆปลายปีก็กฐินพระป่านี้ก็ตลอดแล้วก็ ปกติก็จะทำบุญเกี่ยวกับเน้นดาวเสาร์อยู่แล้วตามพื้นดวงผมเนี่ยนะถ้าก็อยากจะ เขาเรียกว่าอะไรบอกบุญให้มาช่วยกันเป็นกำลังบุญด้วยกันนะไหนๆก็ ติดตามกันมาเป็นแฟนคลับกันมานะสำหรับบางท่านแต่อันนี้แล้วแต่จิตศรัทธามิได้บังคับ หรือไม่ได้เชิญชวนแบบ อะไรอย่างไรประการใดไม่ได้ทำธุรกิจไม่ได้ อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ ถ้า เขาเรียกว่า เห็นคลิปนี้แล้วมันรู้สึก ดี ที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ก็มาร่วมบุญกันได้ คือทำคนเดียวมันเหงา <laughs> ทำบุญคนเดียวทำอยู่แล้วนะทำปกติก็ทำอยู่แล้วแต่ทำมันเหงานะ คือค่าครูที่ได้มาจากการดูดวงส่วนตัวหรืออะไรเงี้ยก็แบ่งทำบุญเป็นประจำตามอันนี้คือนักโหราศาสตร์ทุกท่านเป็นเหมือนกันหมดนะครับ ทำบุญกันเยอะนะครับ เพราะว่าเห็นชีวิตคนเยอะมันเห็นทุกข์เห็นสุขเห็นอะไร นะ มันก็มีแต่ความทำบุญแล้วมันสบายใจก็เลยทำอันนี้ก็มาชักชวน ร่วมบุญเฉยๆนะครับเนี่ยนะสรุปแล้วท่านก็น่าจะเข้าใจนะ คือเวลาปีไหนที่ดาวเสาร์เนี่ย มาทับลัคนาของท่านเนี่ยชาว5ลัคนาราศีที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย ท่านต้องไปนับวันเกิดนะไปดูไปตั้งที่วันเกิดของท่านซึ่งบอกวิธีตั้งวิธีนับแล้วนะครับ ก็นับหนึ่งเนี่ยนับไปเรื่อยๆนับเวียนขวาไปเนี่ยนะครับเวียนขวาไป ทักษิณาวัตรนะครับทักษิณาวัตร เหมือนเวียนเทียนอะเวียนเทียนทางไหนมันนับไปทางนั้น แต่พอถึงเนี่ยภูมิอาทิตย์เนี่ย จะไม่ไปที่ หนึ่งไม่ไปสองหนึ่งต้องลงตรงกลางก่อนแล้วใช้ พฤหัส เป็นตัวแทน นะอันนี้บางตำรานะบางตำรานี่เขาให้ลงตรงกลางแล้วไม่ปีนั้นก็ว่างไปเลย เป็นปีลอยๆไม่มีอะไรแต่สำหรับผมเนี่ยถ้าลงกลางปุ๊บเนี่ยผมจะใช้ดาวพฤหัส เป็นตัวตั้งซึ่งนั่นก็คือแจ็คพอตเพราะในรอบ10 ปีท่านจะเจอเสากาลกินี2 รอบ เนาะ ใน10 ปีท่านต้องเจอเสาเป็นกาลกินี2 รอบทีนี้ก็ไปดูว่ามันปีนั้นมันทับลักษณ์หรือไม่ นะครับ อ่ะนะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามรวมทั้ง อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าสนใจก็ อยากจะทำบุญร่วมกันเนาะคือเดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดว่าไปทำที่ไหนอะไรมาบ้างนะแต่ว่าอันนี้ก็คือ สบายๆนะครับสบายๆร่วมบุญกันสบายๆไม่ได้บังคับไม่ได้เลี่ยไรไม่ได้จริงจังนะครับแต่ว่าเดี๋ยว จะบอก กล่าวข่าวเป็นระยะว่า ไปทำบุญที่ไหนไปทำบุญอะไรต่างๆนานาให้ได้ทราบนะครับ แล้วก็ เครื่องดื่มสิงห์คำราม เครื่องดื่มตราสิงห์คำรามหาซื้อง่ายตามร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์สโตร์ร้านค้าปั๊มน้ำมันทั่วไปนะครับเครื่องดื่มสิงห์คำรามคำรามสู้นะครับก็เป็นผู้สนับสนุนรายการที่ทำให้เรา ได้มีวันนี้นะให้อยู่ได้นะก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามอีกครั้งครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ